ไขข้อข้องใจกับคำถามหลายๆคนนะที่เป็นมือใหม่ต้องการที่จะลงทุนหรือว่ามีอสังหามีทรัพย์สินไว้เพิ่มมูลค่าให้เราคำถามยอดฮิตเลยค่ะว่าเราต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ค่ะก่อนอื่นนะคะถ้าเกิดว่าในวันนี้คุณเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่าที่เรียกกันว่าเป็นพนักงานประจำเนี่ยแหละค่ะจะบอกแบบนี้ค่ะว่าไม่ต้องใช้เงินลงทุนค่ะพนักงานประจำเนี่ยแหละค่ะเรามีสิ่งสิ่งหนึ่งที่สามารถใช้แทนเงินสดหรือเรียกว่าสลิปเงินเดือนของเรานี่เองค่ะในปัจจุบันนี้นะคะสลิปเงินเดือนของเรานะคะสามารถที่จะขอสินเชื่อได้บางคนก็นำไปใช้ขอสินเชื่อบัตรเครดิตแต่คนที่ชาญฉลาดสามารถนำสลิปเงินเดือนออกมาสร้างพอร์ตอสังหาริมทรัพย์ซึ่งไอรินนะคะก็ทำให้กับพนักงานประจำหลายๆท่านแล้วก็ประสบความสำเร็จในอสังหาริมทรัพย์ซึ่งมีผลลัพธ์ที่ให้เห็นคาตาคาใจได้ค่ะในวันนี้ถ้าเพื่อนๆเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือเป็นพนักงานประจำนำเครดิตของเราตรงนี้ค่ะออกมาวางแผนสร้างอสังหาริมทรัพย์ชิ้นดีๆสัก1ชิ้นค่ะอสังหาที่ดีคือคุณจะไม่ต้องใช้เงินลงทุนค่ะแต่ต้องวางแผนในเรื่องของเครดิตค่ะแล้วคุณก็เลือกตัวทรัพย์นะคุณถือสามารถสร้างกำไรให้คุณต่อเดือนได้เท่าไหร่หรือว่ามีกระแสเงินสดหรือว่า cash flow นะคะตลอดระยะเวลาที่คุณถือครองได้เดือนละเท่าไหร่ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะพนักงานประจำหลายๆท่านเข้ามาปรึกษาไอรินก็จะวางแผนเป็นตัวเลขออกแบบวิเคราะห์ให้ก่อนซึ่งผลตอบแทนหรือว่า cash flow ต่อเดือนที่รินทำได้นะคะก็จะเป็นประมาณ 5,000 ถึง 30,000 บาทต่อเดือนโดยใช้เพียงแค่สลิปเงินเดือนอย่างเดียวค่ะอันนี้แหละค่ะการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ไม่ต้องใช้เงินลงทุนแต่คุณต้องนำเครดิตของคุณตรงนี้ออกมาวางแผนทุกจุดเลยนะคะว่าสามารถสร้างรายได้ให้เราเท่าไหร่ต่อเดือนได้แล้วอสังหาที่ดีนะคะคุณจะต้องเลือกในทำเลที่ใช่ทำกำไรค่าเช่าให้คุณตลอดระยะเวลาที่คุณถือครองค่ะเวลาที่คุณซื้อคุณก็ต้องซื้อในราคาที่ต่ำกว่าราคาประเมินค่ะในวันนี้ถ้าเพื่อนๆเป็นพนักงานประจำแล้วอยากมีรายได้ช่องที่2ช่องที่3ควบคู่กับงานประจำนะคะนำเครดิตของเราค่ะออกมาวางแผนแล้วสร้างรายได้ทุกเดือนทุกเดือนเปลี่ยนจากลูกน้องลูกจ้างมาเป็นเจ้าของอสังหาสร้างกระแสเงินสดทุกเดือนแบบไม่ต้องใช้เงินทุนหรือเรียกง่ายๆว่าใช้สลิปของเราเนี่ยค่ะออกมาสร้างเม็ดเงินวันนี้รินก็มาตอบข้อข้องใจนะคะกับเพื่อนๆที่ถามมาเนาะนักลงทุนมือใหม่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนแต่ใช้เครดิตของเราก็คือสลิปเงินเดือนนั่นเองค่ะแล้วพบกันในคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ